สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมนะครับผม ของวันที่ 23 สิงหาคม 2567 แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดนะครับผมของวันที่ 24 สิงหาคม 2567 ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 23 สิงหาคม 2567 เลขนาคราชวางรูดไว้ 7 กับ 3 นะครับผม 7 กับ 3 ปรากฏว่านะครับผมเข้ารูด 7 ไป 3 ครั้ง เข้ารูด 3 ไป 2 ครั้งนะครับผมเท่ากับ 5 ครั้งนะครับเฉพาะตัวรูดนะครับเฉพาะตัวรูดเท่ากับ 5 ครั้ง คู่วินครับผม คู่วินเลขนาคราชวางไว้ทั้งหมดมี 6 ตัวนะครับผม ก็มี 7 3 มี 7 มี 3 มี 0 มี 5 มี 1 มี 8 นะครับ ก็มาครบทุกตัว ซึ่งเลขราชบอกไว้ว่าสามารถนะครับทำไปชนกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นนะครับในหุ้นใดรอบโลก ใน หุ้นใดๆก็ตามในรอบโลกที่อาจารย์แต่ละสำนักท่านให้มาต้องไปชนกันในเลข 6 ตัวนี้ ก็สามารถนำไปใช้งานนะครับในการทำเป็นตัวรูดนะครับ เมื่อเราเห็นว่ามันชนกันแล้วก็มาดูว่าชนไปที่ตัวใดแล้วก็ นะครับตัวเจาะมันมีตัวใดนะครับก็นำไปใช้งานได้นะครับ เลขราชพูดประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้ ทีนี้มาดูครับผมผลนะครับผมผลที่เข้านะครับ มาดูครับว่าเราได้กี่เด้งน่าลงทุนไหมน่าติดตามต่อไหมนะครับผม วันนะครับผมวันที่ 23 สิงหาคมนะครับเฉพาะกิจ กาชาด พิเศษปกติและ VIP นะครับผมมาดูผลกันเลยนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 94287 94287 เข้าไปที่รูด8ครับ ล่าง เข้าไปที่รูด7ล่าง เข้าไปที่ คู่เจาะครับผม87ล่าง3เด้งนะครับ3เด้ง <coughs> ดูต่อครับผมกาชาดผลที่ออก83715นี่ตัวนี้ชุดนี้เข้าไป3ตัวตรงนะครับ3ตัวบนนะครับชุดนี้นะครับ8 3 7นะครับผมเข้าไป3ตัวตรง นะครับ เข้าไปที่8นะครับ หลักร้อย เข้าไปที่10นะครับ3เข้าที่หลัก10บนนะครับ7เข้าที่ลูกเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ เข้าคู่เจาะนะครับ3 7บนนะครับ เข้า3ตัวนะครับ8 3 7ล่างครับผมเข้า15นะครับ เข้า5นะเข้าคู่เจาะ15นะ แตกยับเลยครับกาชาดนะครับผม นะครับผม ได้ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8เด้งนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างแตก3ตัว2ตัวนะครับผม นะครับ นะครับผม ได้8เด้งนะครับ พิเศษครับผมผลที่ออก5 2 5 3 6นะครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเลขลาดจะไม่นับเป็น3ตัวนะครับเลขคู่3ตัวเลขลาดจะไม่นับนะครับเพราะว่า นะครับเลขเบิ้ลเลขลาดไม่ทำในสูตรเบิ้ลให้นะครับพูดกันแฟร์ๆนะครับ ก็เข้าไปที่รูด5ครับผม นะครับ เข้าไปที่รูด3ครับ ครับผม2เด้ง ปกติครับผลที่ออก2 6 5 2 7เข้าไปที่รูด5ครับ บน เข้าไปที่รูด7ล่างครับ2เด้ง VP ครับผลที่ออก16105เข้าไปที่รูด1บนครับ เข้าไปที่รูด0ล่างครับ เข้าไปที่รูด5ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ 05 ครับ ได้4เด้งนะครับ มาเช็คกันเลยครับผมเราได้กี่เด้งนะครับผม3 8เป็น11 13 15 19เด้งนะครับผม19เด้งลบออก5เด้งคือการลงทุนนะครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกตินะครับอย่างละครั้งก็คือนะครับกำไรที่เหลือนะครับตั้งแต่1ถึง14เด้งนะครับเป็นกำไรนะครับแล้วแต่ FC จะนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับนี่คือกำไรนะครับ กำไร นะครับผม สรุปแล้วนะครับเข้าคู่เจาะไป4คู่นะครับมี87 37 15แล้วก็0 05นะครับ มาดูต่อครับผมวันที่24สิงหาคม2567เลขลาดวางรูดไว้6กับ7นะครับผม6กับ7ตัววินครับมี6ตัวเช่นเคยนะครับจับคู่เจาะแล้วจะได้15คู่นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับผม สามารถนำไปเป็นตัวเลขนะครับใช้กับหุ้นรอบโลกได้นะครับตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมเล็กนครานะครับผม นะครับ ในกลุ่มก็จะให้ตัวเลขน้อยนะครับผมพูดคุยกันฉันพี่น้องนะครับผม ต้องการแนวทางใดๆ มีปัญหาใดๆที่ไม่เข้าใจก็สอบถามในไลน์กลุ่มได้จะพูดคุยกันได้แบบง่ายกว่าใน YouTube นะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถพูดได้นะครับผม นะครับถึงได้สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับเจตนานะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมให้กับ FC เป็นตัวเลือกนะครับผม แต่ขอยืนยันว่านะครับ เลขนาคราช นะครับไม่รู้ว่าตัวเลขใดจะออกในหุ้นใดๆ ใน นะครับ ออกใดๆนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ แค่เป็นแนวทางตามสถิติของตัวเลขนะครับ ถ้าสอบถามมาก็ตอบไปตามนะครับ สถิติของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมเพราะเป็นแนวทางนะครับผมไม่มีญาณอย่างรู้ไม่มีหูทิพตาทิพจะไปรู้ล่วงหน้าว่า จะออกตัวใดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า FC ท่านใดทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วถ้าเกิดประโยชน์นะครับสนใจก็ ทักเข้ามาครับในไลน์นะครับ ID ไลน์ชื่อว่าเล็กนครานะครับ เอาละครับผม ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ